วันนี้จะพานั่งรถไฟ Keisei main line จากสถานีนิปปอริไปสนามบิน narita โดยจะแวะเที่ยวที่ shibamata กันก่อน และหลังจากนั้นจะพานั่งรถไฟ สาย Keisei main line ตรงไปสนามบิน
นี่ไง มันก็จะมีป้าย transfer ออกไปเคเซไลน์ อ้าว แล้วอ๋อเข้าทางโน้น ให้ดูคือทางโน้นคือ คราวแล้วเรามาแล้วก็ต่อ ยามาโนเตะนะก็คือจะเป็นบริเวณด้านโน้นนะ หรือถ้าใครลง ยามาโนเตะมาด้านโน้นนะก็มา เคเซได้ทางนี้นะ เดี๋ยว transfer เลยนะโอเค โอ้จะ คืออะไร อ๋อเป็นสกายไลเนอร์ สกายไลเนอร์เข้าก่อน ส่วนต่อไปเป็น local เดี๋ยวเราจะไปที่ทากาซาโกะนะ 8:28 มาแล้วเคเซทากาซาโกะ ไปแค่ ถึงแล้วเคเซทากาซาโกะ เราจะมีรถ narita เอ็กเพรส สกายเอ็กเซส เข้าที่ชานชาลาโนนตอน 8:50 อีก 3 นาทีแต่ไม่วันนี้เราไปเดิน shibamata กันก่อนโอเค ไปสาย เคเซ ก่อนนะ ไป คุณนวชิ ไม่ใช่ไม่ใช่ คันนมาชิลาย ทางออก ไป คันนามาชิ 1:34แล้วก็ไป 1 8:55 58 50 8:58มีไปสนามบิน ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีถึง 1 ชั่วโมงอ่ะ ก็เช็คเวลารถไปด้วยแล้วก็ เวลา เช็คอินที่สนามบินด้วยนะ รอสักครู่รถยังไม่มา ก็รถมาแล้ว เคเซคานามาชิลาย โอ้แต่คนมาเยอะนะ แต่ทำไมคนไป มีอยู่กี่คนเองอ่ะ ก็คืออยากให้ได้ดู เส้นทาง
この電車は京成金町行きです。Thank you for using Keisei Line. This is the bus bound for Keisei Kanamachi.
เราก็ถึง shibamata ใช้เวลา ประมาณ 2-3 นาที มันแค่สถานีเดียวอะ แล้วข้ามไปออก มาสถานี ฮะ นี่อีกเหรอ โอเคโอเค โอเค 1,134 shibamata อันนี้เป็นรูปปั้น จากหนังเรื่องหนึ่ง จำชื่อเรื่องไม่ได้ละ เหมือนบาง วันจันทร์บางร้านเขาก็ยังไม่ค่อยเปิดนะมันจะเงียบๆนิดนึง เพราะคือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไง ถ้าช่วงมันหยุดอะจะ คึกคักหน่อย นะของร้านยังไม่เปิดร้านดีเลย 9 โมง อันนี้ก็เป็น ร้าน ของเล่น ที่คนชื่นชอบนะของเล่นจะแวะมาร้านนี้ แต่ตอนนี้9 โมงเขาก็ยังไม่เปิด ก็ ไม่เคยมาตอนเช้าขนาดนี้ไงเอาจะได้รู้ว่า ตอนเช้า อย่ามาแวะที่นี่เลย เพราะว่า ถ้าเป็นวันธรรมดานะ คือเนี่ยร้าน อะไรเขาก็ไม่ได้เปิดยังไม่เปิด กำลังเปิดเนี่ย ซึ่งถ้าเราจะไป สนามบินน่ะ กลัวมันจะ ไม่ทันเนี่ยมันจะเสียเวลา เนี่ยมันมีร้านเปิด มันกำลังเปิดกันเอง 9 โมง แต่ถ้าเกิดใครบิน ช่วงมืดๆนะก็สายๆน่าจะมา น่าจะเริ่มคึกคักหน่อย เพราะตอนนี้คืออย่างที่เห็นเนี่ย ร้าน ยังไม่เปิดกำลังเปิด คือมันน่าจะเป็นปกติของเขานั่นแหละแบบ เช้าๆมันคงไม่มีนักท่องเที่ยวมากันนะ ในวันธรรมดาด้วยเนี่ย เอาเป็นมาให้ดูบรรยากาศแล้วกัน เพราะความคึกคืนคึกคัก มันน่าจะยังไม่มีเพราะวันนี้วันจันทร์ ไม่ใช่วันหยุดแล้วช่วงเช้าอยู่ ก็ถ้าใครจะมาช่วงเช้าก็ให้รู้ว่าถ้ามาแล้วก็ จะประมาณนี้แหละ อันนี้มัน9 โมงกว่า งั้นเราจะใช้เวลาที่นี่เร็วกว่าที่คิด โอ้ดารุมะ อันเล็ก900 800อันใหญ่ 10,000 เยน เท่ากับยังไงล่ะ ศาลเจ้า เปิดแล้ว แล้วที่นี่ก็สวยนะ เคยขึ้นมาเดี๋ยวพาขึ้นไปเดินบนนู้นก็เคยขึ้นไปอยู่ มันเป็นทางเดินไม้ มันเป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยไม้ หมดเลยนะ ตัวประตูไม้เก่ามากเก่าแล้วแหละ ถนนท่านถ่ายภาพ สังเกตนะศาลเจ้าหลายๆที่ คือตรงที่ตัวศาลเจ้าอ่ะตรง ยังไงอ่ะ ตรงที่วัดศาลเจ้าที่ปล่อยไหว้เนี่ย ส่วนใหญ่เขามักจะไม่ค่อยให้ถ่ายรูปนะ เนี่ยพาไปข้างบน จริงเขากั้นไว้อยู่ เขากั้นแล้วเขายังไม่เปิดไม่รู้แต่ถ้าขึ้นก็คือ ต้องถอดรองเท้าขึ้นไปทางโน้น ขอข้างบนมันก็จะประมาณเนี้ย ศาลเจ้า เราคงเดินเข้าไปได้แหละ มันเป็นชื่อต้นหรืออะไร ต้องติดเบอร์ไว้ด้วย โอ้โห คือนี่มันมาต้อง ทำ ห้องกระจกครอบไว้เลยนะ หรือครอบไว้เอาไว้เก็บค่าเข้าชมหรือเปล่า แสดงว่ามันเก่ามาก แล้วเขาจะให้เราเข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้มันเป็นไม้แกะสลัก ใหญ่มาก รอบนี้เลย ข้างในก็ทำเป็นทางเดินรอบเลย เอาไว้ให้คนได้ดูกันนะ เข้าตรงไหนไม่รู้เนี่ย หนังเรื่องเนี้ยที่เขามาถ่ายกันที่เนี่ย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ไอ้ผู้ชายรูปปั้นหน้าสถานีนะผู้ชายใส่หมวก กับผู้หญิงนะก็นางเอกนะ ถ่ายเมื่อกี้รูปปั้นท่านี้เลยมั้ย ที่ยืนอยู่ข้างหน้าสถานี shibamata แต่เราก็ยังไม่เห็นว่า มีทางให้คือไม่เข้าทางไหนนะ
你好像没有拍到。
หรือยังไม่ได้เวลาเขาเปิด อ๋อจะชน นั่นสิ แต่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วคนจีนเริ่มมาแล้ว ก็เมื่อกี้ได้ดูข้างนอก รอบๆแล้วถ้าใครอยากเข้าไปดูก็เข้าไปได้นะ โอ้9:10 กว่านาทีเอง ก็คือเนี่ยในส่วน shibamata มันก็จะมีอยู่ประมาณแค่เนี้ย ลูกคนแถวนี้เขาจะเริ่มไปทำงานกันเวลานี้เหรอ ATM 2,134 เยน โอเครถมาพอดี สถานี ถึงทากาซาโกะ แล้วเราจะไปต่อเอเซเลย เคเซ Main Line ชานชาลาที่4 สกายเอ็กเซสชานชาลาที่3ตรงไป พยายามออกจากสถานีไหนมองป้ายเขาไว้39 34เลี้ยวขวา34ลงลิฟต์31 นาทีเนี่ยมาแล้ว34ไม่ใช่นี่หว่า อ้าวเหลือเฟือ โลโก้ ยังเป็นโลโก้อยู่เหรอ31ยัง โลโก้29เข้าก่อน ยัง พยายามดูดีๆอ่ะจริงๆรถเขามาถี่มากเลยนะ การเดินเร็วไปเกือบนาที ของเขาว่าตรงเวลา รถมาถี่มาก นี่มาแล้วเนี่ย พยายามดูป้ายเนี่ยหน้ารถ เขียนเป็น narita Airport จะเป็นเวลาเราดูนะเป็น Limited Express แล้วก็ไปได้เลยใช่ไม่ผิด ดูคนท้องด้วย